สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนมตัดนะครับ วันนี้ก็ มีห้อง วิลล่าเลิฟอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือกลับเข้ามานะครับผมแต่ก่อนมันก็เคยอยู่ในเกมนะตอนนี้คือกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นห้องอีโมจิยิ้มนะครับผมที่มันออกไปแล้วก็เป็นห้องนี้ที่กลับมาแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่ถือว่ามีคนเข้ามาเยอะนะครับผมค่อนข้างเยอะเลย ก่อนที่จะออกไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค มันก็มีของอัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ก็ไปที่ร้านค้ากันเลย ปึ๊บ โอเค มาเรามาดูกันที่ทางด้านของผมกันนะครับผม ผมก็จะ เอ้า เน็ตหลุดเลย เออ ไม่ใช่หลุด เน็ตกาก ก็จะเป็น L Love ใช่ไหม I L I ไง หรือว่าอะไร <laughs> ก็คือก็จะเป็นผมแบบสไตล์ผู้หญิงนะครับ เพราะว่าห้องนี้จะค่อนข้างเป็นชุดผู้หญิงผู้ชายก็คือใส่ได้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นทรงผมสไตล์ของผู้ชาย เอ้ย อันนี้สวยนะครับผมแนะนำให้ซื้อเดือ ซื้อนะ อันนี้ผมก็จะซื้อไว้ อันนี้ตังค์ยังไม่ถึงอ่ะ ตังค์ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งซื้อ อันนี้เป็นไง ก็เป็นผม ค่อนข้างเหมือนผู้หญิงเยอะมากเลยนะ เป็นสไตล์ผู้หญิง อันนี้ของผู้ชาย อันนี้ทรงแบบหยิกๆ ยังมีรอยขีดด้วย <laughs> ขีดเป็นรูปหัวใจ ชีวิตจริงก็อยากขีดอยู่ อันนี้เป็น อะไรวะเนี่ย บวกใบไม้ร่วง อันนี้หมวกแก๊ปใบไม้ร่วง แล้วก็หมวกบัตเก็ตโล หมวกนี้ผมว่ามันจะสวยนะครับผมถ้ามันเปลี่ยนสีได้นะ ผมมันจะสวยมากๆเลย ต่อมาก็เป็นผมอันนี้ แล้วก็ผมอะไรเนี่ย มวยผม ไม่ใช่มวยผม อันนี้เปียเลิฟ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆผมเอลซ่านะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสี นี่ โอ้โห ใช่เลย โอเค ผมมาทรงนี้ต่อไปก็เป็นทรงสไตล์ผู้ชาย เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เจ้าเสน่ห์ <laughs> เขาสนุกว่า อะไรเงี้ยนะผม ต่อมาก็เป็นผมนี่ผ้าคาดหัวหางม้า แล้วก็เป็นหมวกหางม้า โอ้โห หมวกย้อมแมว สองหมวกนี้หมวกย้อมแมวสินะ นี่ แต่อันนี้ก็คือเป็นของผู้หญิงหมดเลยนะครับผมไม่มีของผู้ชาย ของผู้ชายอยู่นี่ อันนี้ ก็อยู่นี่เองนี่หว่า เรามั่วนี่หว่า โอ้โห ขนมตัดมั่วครับ แล้วก็เป็นผมนี่ ผมนี่น่าจะเข้ามาใหม่หรือเปล่านะ โอเค มาดูกันที่ทางด้านของเสื้อนะผม ที่เป็นเสื้อ เลิฟอะไรก็ไม่รู้ ก็จะมาเป็นลายสักครับผมต่อมา อันนี้เป็นเซตหรือเปล่า อันใช่ๆอันนี้เป็นเซตครับผม เป็นมีรอยสักเป็นรูปหัวใจอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นชุดสูทนะครับผม สูทยากุซ่า ยากุซ่าหัวใจพ่อบ้านสุดเก๋าอะไรเงี้ย ต่อไปเป็นแจ็คเก็ตยีนนะผม แล้วก็อะไร ชุดคืนเดทนะผม โอ้โห แต่งตัวแบบนี้ไปเดทเหรอไม่ได้นะ แล้วก็ชุดเดินหาดนะผม อันนี้อะไร สเก็ตสเวตเตอร์วันหยุดนะผม ต่อมาจะเป็น hood นะ เสื้อ hood โลโก้ love นี่จะเป็นชุดนอนนะผมต่อมาเอ้ยชุดนอนน่าซื้อว่ะ มีเป็นเซตแน่ๆเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อโลกของ love นี่เสื้อโลก อันนี้เหมือนกันไหม อันนี้ไม่เหมือนฮะ ชุดเล่นโยคะ นี่เราจะมาใส่เสื้อชุดนอนด้วยกัน นี่จะมาดูกางเกงครับผมยีน love นี่ แล้วก็ขาสั้น love อ่านข้างหลังไม่ได้ อ่านข้างหน้าพอ ต่อมาจะเป็นกางเกงชุดนอนนะผม แหมสวยนะเนี่ย เมื่อไปคนดู สวยเลยครับผม ใครยังไม่ได้มีก็รีบซื้อไว้นะผม น่าจะได้ใช้อยู่นะ เอาจริง ต่อมาจะเป็นกางเกงครับผม โอ้กางเกงนี้มีชื่อ แปลกแฮะ ปกติมันควรจะมี มาดูกันที่รองเท้าต่อมาครับผม จะเป็นบูทหุ้มข้อเท้า แล้วก็เป็นส้นสูง แล้วก็เป็นเท้าแตะ นี่เรียกเท้าแตะเหรอ
น่ะเหมือนมึงเหวออะ
โอเค ต่อมาก็เป็นเท้าแตะคืนเดทนะผม โอเค มาดูกันที่ของประดับจะมีแว่น แล้วก็มีต่างหูครับผม ต่างหูรูปหัวใจ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีกระเป๋าเดินหาดเป็นแบบนี้ผม กระเป๋าเดินหาดนี่มันผมซื้อไว้แล้วนี่ ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์หัวใจเว้ยถ้ามันเป็นสีอื่นน่าจะดีอยู่ ผมอยากให้เอฟเฟกต์เปลี่ยนสีได้อย่างเลย ต่อมาเราไปดูกันที่ของประดับห้องนะครับผม จะมีหัวใจเขียนผนัง ถุงน่อง ไฟนีออนรูปหัวใจปีศาจ มันไม่มีไฟวะ ต่อมาก็เป็นไฟนีออนหัวใจครับผม ไฟนีออนรอยนีออนรูปปาก ไฟนีออนข้อความครับ ข้อความอ่านไม่ออก ไฟนีออนความรัก อันนี้ love แล้วก็ไฟนีออนมอนสเตอร่า โอเค มาดูกันที่ของพวกเฟอร์นิเจอร์บ้าง เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นลูกแก้วหิมะยักษ์ อันนี้น่าจะใหญ่นะครับผมว่าไปวางในห้องจริง ต่อมาก็จะเป็นเตียงครับผม โอ้ย เตียงก็คือแบบได้เยอะจัดเลย 2 4 5 คนนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นต้นไม้ประดับ love ประมาณคริสต์มาสเนาะ คริสต์มาสหัวใจอย่างเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นโซฟาครับผม แล้วก็จะเป็นกองไฟ กองไฟ love แล้วก็เป็นพรมครับผม ไอ้ผมเล่นโยคะนี่หว่า เสื้อโยคะไม่ใช่ผมไอ้บ้า ผมไม่เป็นเก้าอี้เม็ดโฟมครับผม แล้วก็เซตคืนเดทกระถางดอกไม้อ่ะโอ้ย ไม่ใช่กระถางดอกไม้ เป็นโต๊ะเดทนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นต้นพูฉีก แล้วก็จะเป็นไฟปาร์ตี้ครับผม อันนี้สวย อันนี้สวย แล้วก็จะเป็นขวดน้ำ love อันนี้สวยจริง ต่อมาก็จะเป็น พื้นหลังนะครับผมพื้นหลังโปรไฟล์ก็จะเป็น ไฟนีออนใบปาล์มเกาะสวัสดหาดสวรรค์โอ้โหชื่อโคตรยาว ราคา 2,200 อันนี้ เกาะสวัสดหาดสวรรค์ love ก็เป็นราคา 2,000 นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผม ส่วนใน map ก็คือจะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะผมแต่จะลองไปนั่งดู โอเคลองไปนั่งดู จุดนี้เป็นไง <laughs> แต่งหน้า อันนี้แต่งหน้าใช่ไหม ปึ๊บอันนี้เป็นไง อันนี้นั่งดูเหมือน feel นั่งเฝ้าแฟนป่ะ ไม่ใช่นั่งคุยกันไอ้บ้า ต่อมาก็แถวนี้กดได้ไหมกดเล่นได้ไหมแถวนี้ไม่ได้ป่ะคุณดู อันนี้จะเป็น ขวดน้ำ love นี่ ต่อมาก็แถวนี้เป็นอะไร ประมาณ น้ำป่ะ หรือพวกทำน้ำหอมอะไรอย่างนี้ไม่รู้เว้ย ก็จะเป็นเอ้ย อันนี้เหมือนธงไทยเลยเนาะใช่หรือเปล่า <laughs> สวยฮะ อันนี้เป็นเตียงที่ผมว่านั่งได้5 คนเนาะ มี ได้อีก2 คนนะครับมานอนด้วยหน่อย <laughs> วิไฟ love โคตรใหญ่เลย ผมนึกว่ามันจะเล็กอะเนี่ย มีอะไรอีกมีเอ้ยมีโซฟาตรงนี้ ชวบนั่งตึงๆแล้วก็มีกองไฟนะผม พวกของเฟอร์นิเจอร์นี่น่าจะอยู่แถวนี้เยอะอยู่นะนี่เห็นไหมอันนี้กองไฟนี่ สวยจังเลย แล้วก็มีนี่ ไม่ใช่ธงไทยเหรอมันธงอะไรอ่ะไม่ใช่ธงดิธง <laughs> แล้วก็มีพวกเป็น สระว่ายน้ำครับผม สระว่ายน้ำตื้นจังฮะ เงียบเงียบ แล้วก็เป็นท่านอน นอนเหมือนคนเมาเนาะ ปึ๊บ อันนี้ก็นั่งเฝ้า ตรงนี้เป็นไงตรงนี้เป็นไง เอ้ยอ่านหนังสือเด็กดีนะเราอะ อันนี้ก็เหมือนนอนเล่น ไอ้ผมนึกว่าเป็นอะไรวะเนี่ย พวก อะไรวะ <laughs> เขาเรียกอะไรวะ AI ในเกมอ่ะ เป็นสระน้ำเอ้ยตรงนี้เขานั่งเท่จังวะ โอเคผมมาตรงนี้จะเป็น ประมาณแบบ ที่นั่งจิบไวน์นะผม ทำไมผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยวะไอ้บ้า ปึ๊บปึ๊บกดได้ไหมตรงนี้กดอะไรได้ไหมไม่ได้ มีท่าอะไรไหมนี่ท่านั่ง มีท่าอะไรเพิ่มไหมเอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ นี่บาร์เทนเดอร์ขนมตัดบาร์เทนเดอร์อะไรครับไอ้ตรงนี้ต้องนั่งได้ดิใช่จริงด้วย นี่ นี่โคตรเฟี้ยวครับผม แล้วก็จะเป็น กองไฟตรงนี้ทุกคนดูนี่ เหมือนมาปาร์ตี้แคมป์ไฟนะเนาะ อุ้ยชีวิตจริงอยากมีแบบนี้บ้างอ่ะ feel นี้น่าสนุก อุ้ย ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว ห้อง ห้องอะไรวะ วิลล่าเลิฟนี่ประมาณนี้ผมก็ จะขอจากทุกคนไปเพียงเท่านี้นะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับน้องที่เขาขอให้สอนแต่งตัวก็เอาไว้คลิปหน้านะครับผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ